สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้นะครับเราก็มา ซ่อมรถ ยามาฮ่านะครับ เมทแปดสิบนะครับผมคันนี้นะครับเร่งไม่ขึ้นนะครับผม ได้ทำการล้างคาบูนะครับ แล้วก็ถอดลูกสูบนะครับ มาเช็ด มาเช็คทำความสะอาดแล้วนะครับ แล้วก็ได้ทำการ ทะลวงท่อนะครับ ท่อมันมี คราบเขม่าเต็มเลยนะครับ เราได้ทะลวงท่อเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมตอนนี้ท่อโล่งแล้วนะครับ นะครับ ได้ล้างคาบูแล้ว เช็คถอด ลูกสูบมา ทำความสะอาดเช็คเป่ากงเป่ากองเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ทะลวงท่อแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาลองกันเลยนะครับ นี้เร่งสบายเลยนะครับผม ตอนแรกเร่งไม่ขึ้นนะครับ ตอนนี้เราได้แก้ไขแล้วนะครับ เร่งสบายเลยครับ สวัสดีครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับ สวัสดีครับ